โอเคฮะ ก่อนไปถ่ายรายการนะครับ ผมได้ไปตรวจผล ATK มาแล้วนะครับ และผลปรากฏว่าเป็นลบนะครับ ผมเลยไม่ได้ใส่แมสมาถ่ายรายการนะครับ
ยิบพากิน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง yib worawat นะฮะและ EP นี้คือยิบพากินครับผม ตอนนี้นะฮะผมมาอยู่ที่ร้านเปิดใหม่นะฮะอยู่ซอยเขาแก้วอ่าวนางครับ นั่นก็คือร้านต้นซอยครับนี่เลย เราก็มาอยู่ตรงหน้าร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยฮะไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะครับผมและที่นั่งอยู่ข้างๆผมนั่นก็คือ
เจ้าของร้านครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแม็กครับ
ที่ผมมาอยู่เนี่ยร้านอะไรครับ
ร้านต้นซอยครับ
ต้นซอยไม่ทราบว่าเปิดมานานยังฮะ
เปิดมาประมาณ2 สัปดาห์แล้วครับ
2 สัปดาห์เป็นไงบ้างฮะ
ลูกค้า มาเรื่อยๆครับ
นี่ที่อยู่ด้านหน้าผม นั่นก็คืออาหารของทางร้านใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมเป็น
ใช่ครับ
signature ของร้าน
เป็น signature
เหมือน
ของร้านเลย
เมนูแรกฮะอะไรฮะ
เมนูแรก ปีกไก่ทอดเกลือครับ
อ๋อเมนูที่สอง
เมนูที่สอง สเต็กไก่
สเต็กไก่
ครับ
อันนี้ไก่เนี่ยจะเป็นไก่บ้านหรือไก่พันธุ์
ไก่
<laughs> อันนี้ผมก็ถามไปเรื่อยนะฮะมันมีสเต็กเนื้อไหมฮะ
มีครับมีครับ
มีด้วย
มีครับ
ไอ้สเต็กไก่นี่ราคาเท่าไหร่ฮะ
ราคา
นี่ฮะอันนี้คือแบบรายการเราแบบสดๆเลยนะฮะ
ลืม
นี่ต้องดูโพยฮะดูโพยนะ <laughs> โอ้ยราคาเท่าไหร่ฮะ
ราคา79 บาทครับ
79 บาท อันนี้คือ
อันนี้คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าครับ
คาโบนาร่าใส่มายองเนสแล้วก็อันนี้คืออะไรฮะ
ใช่ครับ เอ่อ
อันที่เป็นแผ่นๆเนี่ย
ไก่แผ่น
ไก่แผ่น
ใช่
ไก่แผ่น แล้วก็เมนูต่อมา
ข้าวผัดต้มยำกุ้ง
ข้าวผัดต้มยำกุ้งข้าวผัดต้มยำกุ้งใช่หรือเปล่า
อ๋อ
ใช่หรือเปล่า
ข้าวผัดน้ำพริก
ข้าวผัดน้ำพริกเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ ข้าวผัด
ข้าวผัดต้มยำ
ต้มยำกุ้งโอ้ยพูดไปเรื่อยอันนี้คือ
อันนี้คือสลัดผัก
สลัดผักแล้วก็ใส่ไก่แผ่นด้วย ขนมปังใช่ไหม
เอ่อ
อันนี้แล้วก็อันนี้มายองเนส
มายองเนส
เป็นซอสใช่ไหม
เป็นซอสครับ
เมนูหวานที่เป็นเครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
อันนี้คือ
ไอตอนนี้คือมันม่วง
มันม่วงแล้วก็
แล้วก็อันนี้คือ มะม่วงสับมะม่วงเสาวรส
สับปะรดมะม่วงนี่จะบอกว่ามะม่วงหิมพานต์นะเนี่ยเดี๋ยว ชิมของหวานก่อนของคาวเลยกันปกติผมจะชิมของหวานของคาวโอเคผมขอลอดจะลองชิมดูนะว่าจะเหมือนกับร้านอื่นนะเพราะว่าปกติผมจะไปแบบหลายร้านมากนะฮะแล้วก็ไม่เคยสั่งไอ้เสาวรส นะครับตกลงว่าเสาหรือว่ารส
มะม่วงปั่นเสาวรส
อ๋อโอเค มันมีความหวานความเปรี้ยว
ความหวานความเปรี้ยว
โอเค แล้วก็อันนี้ก็คือ
มันม่วง
มันม่วงเดี๋ยวผมจะชิมนะฮะหมดเลย อันนี้แบบความหวาน
ไปทานที่ไหนไหมคะ
หวานแบบเหมือนกะทิใส่กะทิหรือเปล่าไม่นะ
มันจะละมุนละมุนละมุน
มันจะแบบมีความมันๆแบบ เหมือนกะทิ อยู่ด้วย
คล้ายๆ
คล้ายๆใช่มันมีความหอมอร่อยมากที่สุดในร้านที่แบบอยากจะให้ผมลองอันดับแรกอันไหนเมนูขาว
สเต็กไก่
สเต็กไก่ทำไมถึงเลือกเมนูนี้
อร่อย
อร่อยร้านบอกว่าเมนูสเต็กอร่อยที่สุดเดี๋ยวผมจะมาลองนะฮะ ว่าอร่อยจริงหรือเปล่านี่นะนี่เนื้อไก่นะนี่เลยแบบ กลิ่นหอมแบบ ก็คือโรยด้วยพริกไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะเราหมัก
หมัก
ค่ะ
กับอะไรบ้าง
เราใช้พริกไทยนมสดแล้วก็ ซอสบางบัวค่ะ
มานี่มา
ไม่บอก
นั่งนี่มานั่งข้างๆมานั่งข้างๆมานั่งข้างๆเนี่ยอันนี้ตอนนี้
<laughs> โอเคโอเค
มีก็คือหมักเองเลย
ใช่ค่ะ
หมักเองหมักกับอะไรบ้างบอกสูตรได้ไหม
ไม่บอก
ไม่ได้ไม่บอกนะเก็บเป็นความลับ
ไม่บอกความลับความ
ของร้านเอาเป็นว่าเดี๋ยวนี่ผมจะลองชิมดูอันนี้ก็คือ
น้ำปลาบาร์บีคิวซอสบาร์บีคิว
ซอสบาร์บีคิวทำเอง
ใช่ค่ะ ทำเอง
ไม่ได้ซื้อนะ
ไม่ได้ซื้อ
อ๋อโอเค
<laughs> ทำเองให้เขาทำแล้วเราก็ไปเอามา
อ๋อนี่นะทุกคนนี่เลย
อันนี้ไม่มีที่ไหนทำแบบนี้นะคะ
ไม่มีนะ
สูตรไม่เหมือนเพื่อน
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะทุกคนเดี๋ยวลองชิมดูเอากล้องนี้นะฮะ นี่ เยอะๆนี่นะ มันเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดค่ะ
ไม่ผมชอบกินเผ็ดอยู่แล้วนะครับ
อันนี้ไม่เผ็ดนะ
มาเดี๋ยวลองดูนะฮะ
เคยกินที่ไหนไหม
อันนี้บอกเลยทุกคน มันมีความอร่อย มันมีความ คือบอกไม่ถูกแต่มันอร่อยมาก อยากให้ทุกคนมาอยากให้ทุกคนมา อันนี้ไม่บอกสูตรจริงๆเหรอ
ไม่บอก
อร่อยมากอร่อยมาก อันนี้อร่อยมากจริงๆ แล้วก็สลัดนี้
นี่ก็ทั่วไป
ก็ทั่วไปเนาะแต่ว่าที่เด่นสุดก็คือ
ใช่ค่ะ
สเต็กไก่เลยเป็นเนื้อไก่
เป็นสเต็กไก่บาร์บีคิว
หมักเองด้วย
ใช่ค่ะ
สูตรตัวเองด้วยและไม่บอกด้วย
เก็บไว้ขายคนเดียว
เก็บไว้เลย <laughs> ยังไม่ได้นำตัวเลยโอเคชื่ออะไรฮะ
ชื่อนะค่ะ
ชื่อน้ำ
นะ
นะ
ชื่อนะนะฮะชื่อนะเป็นเจ้าของร้าน
ค่ะ ไม่ค่ะเป็นภรรยาเจ้าของร้าน
อ๋อ <laughs> เนี่ยตอนนี้แบบผมแบบสงสัยมากเลยว่าคนนู้นหรือคนนี้
ก็เจ้าของ
เนี่ยกล้องแพนไปดูอ่ะเนี่ยคนไหนกันแน่จะเป็นเจ้าของแล้วมานมองคนนี้ เนี่ย อ่ะทีมงานงงไหมล่ะทีมงาน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะมาลองชิม นี่ทุกคน อู้ โอเคเดี๋ยวผมมาลองชิมดูนะฮะ เดี๋ยวต้องเอาหางออกด้วย นี่เลย ครับโอเคเดี๋ยวมาดูนะฮะนี่เลย
เผ็ดไหม
<laughs> อร่อยแล้ว ไม่แพ้อันนี้เลยคือรสชาติแบบปกติแบบปานกลางไม่ได้เผ็ดมากไม่ได้แบบ
จืด
จืดมากแต่แบบมีรสชาติ
อันนี้ถ้าใครอยากได้แบบเผ็ดๆก็สั่งมาได้ค่ะเราจะได้เพิ่มพริกขึ้นมาจะได้เผ็ด
ครับผม ทานคู่กับไข่ต้มดูนะฮะ นี่เลย อันนี้เป็นไข่ต้มนะทุกคนนี่ เดี๋ยวผมจะลองทานดู อันนี้ผมว่ากับไข่ต้มอะเข้ากันมากอร่อย ชอบนู่นไหนอีกที่แบบอยากให้ผมลอง
สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ
อันนี้เลย คือ
อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ เพราะโดยทั่วไปจะหาทานยากในร้านของอิสลามเป็นตัวเนี้ยเขาจะใช้เบคอนซึ่งมันทำมาจากหมู
เป็นหมู
แต่เราใช้อันนี้คือใช้ไก่ใช่ค่ะ
แต่ว่านี่ก็ เป็นไก่ โอเค เดี๋ยวผมมาลองชิมนะทุกคนนะ นี่แล้วก็ แผ่นไก่ มาลองดู อันนี้จะออกแบบสไตล์ฝรั่ง เพราะว่าสไตล์คนไทย มันต้องแบบเหมือนต้องใช่ต้องมี
เผ็ดๆ ต้มยำกุ้ง
ปีกไก่ทอดเกลือ
ปีกไก่ทับเกลือ ปีกไก่เนี่ยนะ
ปีกไก่ทอดเกลือ
ปีกไก่ทอดเกลือ
เมื่อกี้ได้ยินปีกไก่ทับเกลือ ปีกไก่ทอดเกลือ
เอาลองกินแบบไม่
ไม่
จิ้มลองจิ้มดู
จิ้ม
ไม่ลองจิ้มดู
กินแบบไก่เปล่าๆก่อน
ต้องมีแบบอะไรพิเศษแน่เลยผมว่า
ลองกินดู
อร่อย อร่อยอร่อยอร่อย แต่นี้ลองจิ้มน้ำจิ้มดูนะ
ค่ะ
จิ้มน้ำจิ้มดู นี่ทุกคน เนื้อไก่นะ เราจิ้ม คือกินปกติอ่ะกินปกติก็คือ มันก็อร่อยแต่พอจิ้มน้ำจิ้มปุ๊บ มันมีแบบ ความอร่อยเพิ่มอีก แล้วก็ หอมใบอะไรนะ
มะกรูด
มะกรูดด้วย อันนี้ก็คือ ปีกไก่ทอดน้ำปลา
ทอดเกลือ
อ๋อปีกไก่ทอดเกลือโทษทีฮะปีกไก่ทอดเกลือแล้วก็เมนู สุดท้ายท้ายสุด
ซีซ่าสลัด
ซีซ่าสลัด เมนูนี้
ก็ basic เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> แต่แปลกมันอาจจะเหมือนตรงนี้
น่ากินมาก อันนี้ก็ได้
ถ้าของร้านคนนู้นก็จะใส่เบคอนเหมือนกันเบคอนทอดอันนี้ก็จะเป็นไก่แทนเหมือนเดิม
เพราะร้านเราเป็นร้านฮาลาลเราก็แบบเอาเบคอนของไก่มาใส่แทน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มาแล้ว
โอเค อันนี้ก็คือไม่ต้องมีน้ำสลัดอะไร
นี่ไงคะน้ำซีซ่าสลัด
อ๋อ
<laughs> คุกเขาก่อน
เนี่ย โอเคเจ้าของร้าน จึ๊บ โอเคแค่นี้นะ
ค่ะ
แบบนี้นะ แล้วก็ ไข่นิดนึงโอ้ยหก เบคอน อ่ะมาลองดู ทุกคน อันนี้ก็คือแบบ ได้ความอร่อยข
น้
องซอสมัน
ซอส
เดี๋ยวผมจะลองแบบ ไม่ใส่น้ำซอสดู มันก็คือปกติ พอเราใส่น้ำซอสมันก็อร่อยขึ้นโอเค เมนู อยากรู้ไหมว่าเมนูไหนที่ผมชอบที่สุดเอาให้ทาย
สเต็กไก่ สเต็กไก่
เอาสเต็กไก่
ำน้ำพริก
น้ำพริก ผมชอบน้ำพริกมากที่สุด อร่อยมากจานนี้อร่อยมากอาหารแต่ละอย่างไปแล้วนะครับโอเค ไม่ทราบว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหนฮะ ใครเอ่ยเนี่ยเริ่มชิงกันอีกแล้ว โอเคถามสามีแล้วกันเนาะถามสามีโอเค
อยู่ที่ซอยเขาแก้ว
ซอยเขาแก้ว
ตำบลอ่าวนาง
อ่าวนางจังหวัดกระบี่
จังหวัดกระบี่
ถ้าเกิดว่าเราจะมาที่ร้านนี้เรา
มาได้สองทางฝั่งอ่าวน้ำเมาแล้วก็ทางฝั่ง ช่องปี
ช่องฟรี
จะมีแมคโครอยู่แมคโครหลังซอยแมคโครอ่าวนาง
แมคโคร แล้วก็เข้ามาร้านเข้ามาประมาณ
ใช่ ประมาณ200 เมตร
200 เมตรก็จะเห็นร้านเลย
เห็นร้านเลย
เขียนว่า
ร้านต้นซอย
ต้นซอยนะครับอาหารนะครับก็ จะมีแบบทุกอย่างเลย
อยากมีโรตีด้วย
นะครับทุกอย่างเลย มีโรตีด้วยนะครับ มีโรตีด้วยนะครับที่ร้านนะครับ มาสั่งได้โรตีนะครับอยู่ที่ราคา 20 บาทถึง
20 บาท
30 บาทนะครับ นี้นะฮะโอเคสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทางร้านนะครับที่ได้เชิญช่อง yib worawat นะครับ แล้วก็รายการยิบพากินมารีวิวในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับครับครับนะสำหรับใครที่ <coughs> ยังไม่กดติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง yib worawat ด้วยนะฮะและวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ยิบพากิน